บทวิเคราะห์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือบอลยูโรในรอบรองชนะเลิศ โดยเป็นคู่บิ๊กแมตช์โคจรมาเจอกันระหว่างอิตาลีปะทะแข้งกับทีมชาติสเปนโดยทั้งสองทีมจะลงสนามปะทะกันในช่วงดึกของวันอังคารที่ หก กรกฎาคมเวลาตีสองตรง หรือเข้าสู่ช่วงเช้าของวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคมตามเวลาประเทศไทยณสนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษ อิตาลีภายใต้การคุมทัพของโรเบโต มานชินีออกตัวในรายการนี้ได้อย่างร้อนแรงสุดๆเรียกชื่อเสียงกลับคืนมาปลุกยักษ์หลับให้กลับมามีลุ้นแชมป์แบบเหนือความคาดหมายสไตล์การเล่นปรับเปลี่ยนมาเป็นบอลเกมรุกเพรสซิ่งดุดันเปิดหน้าแลกแบบไม่มีกลัวลบล้างภาพลักษณ์เดิมๆที่เล่นบอลแบบตีหัวเข้าบ้านจนหมดไม่มีเหลือรอบที่แล้วบทเอาชนะเบลเยียมทีมเบอร์หนึ่งของโลกแบบสุดมัน สองหนึ่ง ความสมบูรณ์ในเกมนี้โจทย์ใช้งานเลโอนาร์โด สปินาโซล่าแบ็กซ้ายตัวเก่งและต้องรอเช็คฟิตอเลสซานโดร ฟอเรนซีเพียงสองรายที่เหลือคนอื่นอยู่กันพร้อมหน้านำทัพมาโดยลอเรนโซ อินซินเย่ปีกตัวพลิ้วที่เพิ่งเบิกสกอร์มาใหม่ๆในเกมล่าสุด ห้าเกมหลังสุดของอิตาลีชนะทั้งห้านัดรวดนะครับ ไปดูทางฝั่งสเปนลูกทีมของลุยส์ เอลิเก้ฟอร์มโดยรวมในรายการนี้นับว่ายังไม่น่าประทับใจเอาตัวรอดในแต่ละรอบมาได้แบบกระท่อนกระแท่นแนวรุกขาดความเฉียบคมแม้จะครองเกมได้แถมแนวรับตอนนี้เกิดความผิดพลาดเป็นประจำเล่นกันเหมือนไม่ได้ซ้อมกลับมาเป็นยุคดีแต่ป้อล่อไม่เป็นเหมือนช่วงก่อนอีกแล้วผลงานในรอบที่ผ่านมาเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก่อนเอาชนะในการยิงจุดโทษ สามหนึ่ง สำหรับทีมเกมนี้ต้องรอเช็คความสมบูรณ์ปาโบซาลาเบียปีกสารพัดประโยชน์เพียงรายเดียวเท่านั้นที่เหลือคนอื่นไร้ปัญหาใดๆต้องกังวลสำหรับความหวังในการจบสกอร์แดนหน้าต้องฝากไว้กับเฟอร์รันตอเรสปีกตัวพลิ้วที่ยิ่งเล่นยิ่งโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ ห้าเกมหลังสุดของทีมชาติสเปนชนะสองนัดเสมอสามนัด เทียบฟอร์มกันแล้วอิตาลีฟอร์มกำลังขึ้นหม้อแบบยากจะหยุดยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจไม่มีกลัวใครหน้าไหนพร้อมเปิดหน้าแลกแบบไม่มีกลัวแต่เกมนี้ประสิทธิภาพในการขึ้นเกมรุกฝั่งซ้ายลดทอนลงไปแน่นอนเพราะการขาดหายไปของสปินาโซล่าที่เป็นตัวจริงมาตลอดเป็นไปได้ว่าต้องเล่นด้วยความรัดกุมมากขึ้นส่วนทางกระทิงดุคงมาเน้นเกมคลองบอลเน้นดึงจังหวะรวดไปเรื่อยๆรออีกฝั่งเพรสซิ่งเพื่อเปิดช่องเจาะและโจมตีแบบรวดเร็วโดยจังหวะฉาบฉวยเชื่อว่ารูปเกมนั้นนี้จะออกมาแลกหมัดกันแบบจังหวะต่อจังหวะส่วนผู้ชนะคงต้องตัดสินกันด้วยความคมในจังหวะจบสกอร์ล้วนๆสถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมปรากฏว่าเป็นสเปนชนะไปสองนัดและก็เสมอกันสองนัดอิตาลีชนะหนึ่งนัด ราคาคู่นี้ให้อิตาลีเป็นต่อเสมอควบครึ่งโอกาสที่ราคาการจะไหลมาเป็นเสมอต่างกันแค่แค่น้ำเป็นไปได้สูงฟอร์มการเล่นอาซูรี่ดูเหนือกว่าตามหน้าเสือแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในบอลทัวร์นาเมนต์เพราะฝั่งกระทิงดุก็มี skill ตัวรอดผ่านอุปสรรคมาได้เรื่อยๆอย่างไรก็ตามเมื่อดูผลงานในสนามและวัดกันเรื่องความผิดพลาดแน่นอนว่าอิตาลีก็ดูมีความมั่นคงและสมาธิที่นิ่งกว่าดังนั้นขอฟันธงให้กลั้นใจต่อไปแบบลุ้นๆเพื่อกินเต็มดีกว่าเล่นบอลรองรอแพ้แล้วกินแค่ครึ่งเดียวคู่นี้อยู่อิตาลีครับ